สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ โย ทำความสะอาดโต๊ะ ข้อสอบนะคะ โต๊ะห้องสอบ อันนี้ก็คือห้องสอบนะคะ ห้องสอบรวมเนาะ ก็จะสอบกันประมาณ ห้าสิบหกสิบ คนนะคะ โต๊ะห้องสอบก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เราไม่เห็นแนวข้อสอบนะคะ แต่ก็ไม่มีอะไรนะคะ ป้าโมนาก็จะ ทำความสะอาด โต๊ะที่เขาอาจจะมี กาแฟหรือ เศษอาหารหล่นสกปรกอย่างนี้นะคะ เราก็จะต้องเช็ดออกเนาะ ป้าโมนาก็จะเช็ดออก เช็ดออกจ้า นะคะ รอยคราบกาแฟนะคะ ก็จะต้องเช็ดออก รอยคราบ น่าจะเป็นดินสอ เช็ดออก เรียบร้อย คราบสกปรกนะคะ เช็ดออกจ้า คราบสกปรกต้องเช็ดออก บางทีเด็กนักเรียนเขากินอาหารกันนะคะ เรียบร้อยจ้า